สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระท่ากระดานรายการที่1เลยครับผม นี่ จะเป็นพระท่ากระดานรายการที่1ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ นะครับองค์นี้รายการที่1ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระชัยรายการที่2นี่องค์นี้จะเป็นพระ ชัยรายการที่2ครับผม นี่ครับในองค์นี้รายการที่2ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่3นี่องค์นี้รายการที่3ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่4องค์นี้น่าจะเป็น พายคู่ตัดเดี่ยวครับผมเนี่ย น่าจะเป็นพายคู่ตัดเดี่ยว องค์นี้รายการที่4ครับผม นะครับนี่200บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นเหรียญละวุทิมรายการที่5ครับผม นี่ครับนี่เหรียญนี้รายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6นี่ครับองค์นี้รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่7ครับผม ครับในองค์นี้รายการที่7ครับผม200 บาทครับ ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มรายการที่8นี่องค์นี้รายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตา จะเป็นปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาครับผมรายการที่9นี่ปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา รายการที่9ครับผมองค์นี้200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อไปรุ่น3รายการที่10จอบหลวงพ่อไปรุ่น3นี่เป็นรุ่น3ครับผม นี่ครับรายการที่10ครับผมรายการนี้ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นเต่าเราโบราณรายการที่11ครับผม รายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมรายการที่12พระนผงรูปเหมือน หลวงปู่ทิมรายการที่12ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำรายการที่13ครับผม นี่ พระผงของขวัญปากน้ำ รายการที่13นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมนี่จะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผมองค์นี้ จะเป็นรายการที่14ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่15ครับผม นี่ครับ รายการที่15ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16นี่จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หงครับผม นี่ รายการที่16เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หงครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกครับผมนี่ รายการที่17ครับผม นี่รูปหล่อพระพุทธชินราช หลวงปู่เผือก นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่18ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19นี่เป็นเหรียญหลวงปู่คงครับผมนี่หรือหลวงพ่อคงวัดตะคอครับผมนี่รายการที่19นะ นี่หลวงพ่อคงวัดตะคอ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่20ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นพระคงรายการที่21ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเสงวัดกัลยาครับผม รายการที่22ครับผม เหรียญหลวงพ่อเสงวัดกัลยานะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่23ครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณ รายการที่23นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่23นี่ ต่อไปเป็นรายการที่24จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผม รายการที่24เหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่25ครับผม นี่ครับรายการที่25ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่26ครับผม พระเนื้อผง หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตรายการที่27ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกันรายการที่28ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อกัน รายการที่28ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30นี่ครับผมนี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่30ครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมจะไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถาม กันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ